สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้อูก็จะพาเพื่อนๆไปถักพวงกุญแจไหมพรมซูชิไข่หวานแบบง่ายๆค่ะ อุปกรณ์ที่อูใช้ในคลิปนะคะ จะเป็นไหมพรมวีนัทค่ะ แล้วก็เข็ม crochet ทิวลิปสีทองเบอร์4 เดี๋ยวเราไปเริ่มถักกันเลยนะคะ ในแถวที่1นะคะ จะขึ้นก้นหอยจำนวน 6x ค่ะ เมื่อถักมาถึงหลักสุดท้ายของแถวนะคะ จะทำการ C เพื่อปิดแถว และโซ่1เพื่อขึ้นแถวใหม่ค่ะ ในแถวนี้นะคะ อุจะถัก V ทั้งหมด 6 ครั้งค่ะ เมื่อมาถึงหลักสุดท้ายของแถวนะคะ จะทำการ C เพื่อปิดแถว และโซ่1เพื่อขึ้นแถวใหม่ ในแถวที่3นี้นะคะ อูจะถัก X 1 ครั้ง V 1 ครั้ง ทำทั้งหมด 6 ครั้งค่ะ ในแถวที่4ถึงแถวที่10นะคะ อูจะถัก X ตลอดทั้งแถวค่ะ เดี๋ยวอูขอตัดไปแถวที่10เลยนะคะ เมื่อถักมาถึงแถวที่ 10 แล้วนะคะ ในแถวที่ 11 นะคะ อูจะถัก x 1 หลัก a 1 หลัก ทำทั้งหมด 6 ครั้งค่ะ เมื่อเราถักมาถึงหลักสุดท้ายนะคะ ในแถวนี้นะคะ เราจะพักไว้ก่อนนะคะ เพื่อยัดใยโพลีเอสเตอร์ค่ะ เมื่อยัดใยโพลีเอสเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ในแถวนี้นะคะ อูจะถัก A ทั้งหมด 6 ครั้งค่ะ เมื่อถักมาถึงหลักสุดท้ายของชิ้นงานนะคะ เราก็จะตัดปลายไหมค่ะ และเย็บปิดรูชิ้นงานค่ะ เราก็จะได้ข้าวปั้นกลมๆแบนๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาถักไข่หวานกันต่อนะคะ โดยขึ้นโซ่9ค่ะ X แรกถัดจากหัวเข็มค่ะ และถัก X ไปอีก 6 ครั้งค่ะ และถัก X 3 ครั้งลงในหลักสุดท้ายค่ะ และถัก X ถัดไปอีก 6 หลักค่ะ และถัก V ในหลักสุดท้ายค่ะ C เพื่อปิดแถวค่ะ และโซ่1เพื่อขึ้นแถวใหม่ ในแถวนี้นะคะ อูจะถัก V 1 หลักค่ะ โดยเกี่ยวไหมจากด้านหลังนะคะ เมื่อถัก V 1 หลักแล้ว อูจะถัก X ถัดไปอีก6หลักค่ะ และถัก V ถัดไปอีก3หลักค่ะ และถัก X ถัดไปอีก6หลักค่ะ และถัก V อีก2หลักค่ะ C เพื่อปิดแถวค่ะ โซ่1เพื่อขึ้นแถวใหม่ค่ะ ในแถวนี้จะถัก X 1หลัก V 1หลัก โดยเกี่ยวไหมจากด้านหลังค่ะ และถัก X 6หลักค่ะ และถัก X 1หลัก V 1หลักอีก3ครั้งค่ะ และถัก X ถัดไปอีก6หลักค่ะ และถัก X 1หลัก V 1หลักอีก2ครั้งค่ะ เมื่อถักมาถึงหลักสุดท้าย C เพื่อปิดแถวและตัดไหมค่ะ ในส่วนของแผ่นสาหร่ายนะคะ โอจะขึ้นโซ่ 25 ค่ะ X แรกในโซ่ที่2 ถัดจากหัวเข็มค่ะ และก็ถัก X ไปตลอดจนจบแถวค่ะ เมื่อถักเสร็จแล้วจะได้เส้นสาหร่ายตามนี้นะคะ ในการเย็บประกอบตัวข้าวปั้นกับหน้าไข่หวานนะคะ อูจะใช้กาวนะคะ ช่วยในการ ติดค่ะ เพื่อที่ ชิ้นส่วนทั้งสองชิ้นจะได้ไม่หลุดออกจากกันค่ะ ในส่วนของแผ่นสาหร่ายนะคะ อูจะใช้ การเย็บค่ะ โดยการพาดแผ่นสาหร่ายนะคะ ผ่านกึ่งกลางของตัวข้าวปั้นค่ะ แล้วก็ใช้เข็มนะคะ เย็บปลายของสาหร่ายทั้งสองข้างให้ติดกันค่ะ เก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปดัดแปลงเป็นอย่างอื่นนอกจากพวงกุญแจได้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมจนจบค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ